รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อันนี้ที่จุดเขาอยู่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวเขาสิลาดตระเวนไปตามริมน้ำ
เจอมีสายลับบอกมาว่ามี เหมือนคนแปลกหน้าเข้ามาบริเวณนี้ขอเสียงหน่อยครับทีมลาดตระเวนครับ1
ครับผม
2ไป พอเรามองตรงนี้ไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เขียวขจีมากครับเห็นแล้วก็สดชื่นนะพ่อเนาะ
ครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ มีจิตอาสา ทุกท่านที่มาร่วมกันเพราะว่าพ่ออยากทำไปเรื่อยๆก็อยากให้ลูกหลานมาสืบสานต่อกับพ่อ
กำลังก่อไฟค่ะ
พ่อละเฒ่าก่อนมันลูก เสียดายเนาะว่ามันมากินกับตำบักหุ่งเนาะ อันนี้แกงเห็ดปลา
อ๋อครับแม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บจ้า
เสียงเจ้ยแจ้วแบบนี้เป็นเสียงที่คุ้นหูและเป็นภาพที่คุ้นตากันไปแล้วเมื่อเวลาที่ต้องเตรียมเสบียงไว้ตอนเข้าป่าเพราะว่าท่ามกลางวิกฤตทางปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกก็กำลังสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพชุมชนเล็กๆแห่งนี้ครับพวกเขาเลือกที่จะอยู่กับธรรมชาติรักษาป่าเหมือนรักษาชีวิตเปรียบทุกจังหวะของการเต้นของหัวใจคือความเคลื่อนไหวของทุกสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในป่าแห่งนี้ วันนี้รายการพอดีครับเราจะพาไปที่ชุมชนเล็กๆแต่บอกเลยว่าถึงแม้จะเล็กแต่ใจเขาใหญ่มากๆครับเป็นชุมชนที่เยือกเย็นเหมือนกับสายน้ำแล้วก็เป็นชุมชนที่ไม่ธรรมดาครับเขาไม่ได้อนุรักษ์ป่าไปตามกระแสเท่านั้นแต่ว่าอนุรักษ์เพื่อให้ได้น้ำนั่นเองครับมาใช้ในการอุปโภคบริโภครวมไปถึงใช้ประโยชน์ต่อไปครับวันนี้ผมจะพาไปที่ชุมชนของบ้านนามะเฟืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก่อนที่ผมจะก้าวเข้ามาในป่าครับผมต้องบอกเลยว่าอากาศข้างนอกนั้นร้อนมากๆแต่เมื่อได้ร่มเงาของต้นไม้แบบนี้แล้วแม้ห่างกันไม่กี่ก้าวมีความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจริงๆครับอาจเป็นเพราะตอนนี้อากาศบ้านเราร้อนขึ้นทุกๆปีบางครั้งมากกว่า 44 องศาเซลเซียสสาเหตุที่ว่านั้นเป็นผลกระทบจากสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดครับนั่นก็คือทรัพยากรป่าไม้ที่ลดลงส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิโลกและความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้นนั่นเองครับโหนี่ครับวันนี้ชาวบ้านครับรวมตัวกันเยอะมากๆเลยเดาเลยครับว่าต้องมีวาระพิเศษแน่ๆที่มารวมตัวกันแบบนี้แต่จะเป็นอะไรไปหาคำตอบกันครับ ป่าโคกคึมม่วงเดิมชื่อป่าโคกใหญ่ครับเป็นป่าสาธารณะจำนวนกว่า 1,000 ไร่เป็นแนวกันชนสำคัญให้กับอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ในปี 2527 ครับมีโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำทำให้เกิดการบุกรุกพื้นที่รอบๆบริเวณจนพื้นที่ป่าบางส่วนหายไปแต่ชาวชุมชนของโคกคึมม่วงได้รวมกลุ่มกันครับเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูป่าที่เหลือเอาไว้ทำให้ปัจจุบันนี้ป่าโคกคึมม่วงยังมีพื้นที่สาธารณะแหล่งอาหารชุมชนพื้นที่เลี้ยงสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นั่นเองครับคุณพ่อครับเมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านรวมตัวกันเยอะมากมีการประชุมกันวันนี้ประชุมเรื่องอะไรครับคุณพ่อครับ
ครับวันนี้มาประชุมประจำเดือนนะครับ
ครับ
ออกลาดตระเวนตามขอบเขตแนวป่าแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ต้องมาลาดตระเวนกันนะครับวันนี้ก็จะพาลูกๆและทีมงานทำแนวกันไฟไปดูที่ปลูกสมุนไพรก็ลาดตระเวนรอบป่า
ถ้างั้นวันนี้นะครับเราขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับคุณพ่อและก็ทุกคนในชุมชนด้วยครับ
ครับสวัสดีทีมงานเนาะ เมื่อนี้เฮาก็ได้มาประชุมประจำเดือนกันนะครับนี่ก็นับถือว่าเฮาก็เป็นผู้นำที่สุดยอดมาดูแลป่าที่ก่อนเป็นที่ป่าโล่งนะครับที่บ่มีต้นไม้หลายคือปัจจุบันที่เฮารักษามาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานได้ดูแลร่วมกันสัตว์ป่าก็ได้เข้ามาอยู่เป็นไก่ป่าเป็นกระรอกกระแตเป็นแล่นเป็นอีเห็นก็เห็นหมาจอกก็เห็นเนาะในป่านี่เรื่องโศกนะครับมันมีอยู่3โศก4โศกพุ่นละที่แรกก็โศกนี่แหละโป่งแดงที่พ่อแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังโศกโป่งแดงก็เฮ็ดเป็นเขื่อนก็ลงมามีโศกบักนาวแล้วก็โศกลึกโศกกิกที่เก็บกักน้ำไว้ให้พี่น้องเฮาทำการเกษตรบัดนี้เพิ่นก็เลยมากั้นไปกั้นคู่นี่ก็เลยเป็นเดี๋ยวนี้เป็นฝายนะครับ
ทุกอย่างมีเหตุและผลล่ะครับผมว่า
เมื่อกี้ผมได้ยินตอนที่พ่อเรียกประชุมเนี่ยพูดถึงเรื่องของโศกโศกคืออะไรครับพ่อไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
มันเป็นดินต่างระดับเวลาน้ำป่ามามันก็ไหล
ไหลลงไปข้างล่าง
ตก ลงมันก็เริ่มก่อนเป็นโศกขึ้นมานะครับน้ำเซาะเป็นโศกหน้าแล้งก็จะเป็นน้ำซับน้ำซึมออกจากโศกนี่แหละครับออกมาให้คนได้รับประทาน
ครับ แล้วเราก็นำน้ำตรงนั้นแหละมาใช้ประโยชน์
ใช่ใช่
ทั้งอุปโภคบริโภคเลยเห็นพ่อบอกว่ามีเมื่อกี้
ใช้
3-4 โศกเลยในบริเวณนี้เหรอครับ
สามโศกครับใช่ใช่
ต้องบอกว่านี่เป็นศัพท์ใหม่ที่พ่อบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาเรียกกันมา
ใช่
เราก็ไม่เคยเห็นครับเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพ่อพาไปดูโศกหน่อยดีกว่าไปดูความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่กันครับ
ครับได้ครับผม
พ่อสุดใจครับเรียกว่าผืนป่าบริเวณนี้ใช้คำว่าอุดมสมบูรณ์ได้เลยถูกต้องไหมครับพ่อครับผมสังเกตเห็นเนี่ยมีต้นเพกด้วย
ครับครับผม ครับ
ที่ เคยศึกษามาคือเขาบอกว่าถ้าต้นเพชรขึ้นที่ไหนเนี่ยแสดงว่าป่าบริเวณนั้นคืออุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับใช่
แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าไม่ได้เป็นแบบนี้นะเป็นพื้นเหมือนพื้นโล่งๆเลย
เป็นป่าโล่งนะครับเป็นป่าโล่ง
แล้วมันเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงครับคุณพ่อครับ
แต่ก่อนมันไม่มีกรรมการคณะกรรมการรักษาป่าไม่มีชุมชนที่มารักษาไม่ดูแล
ครับ
ก็มีคนมาตัดไม้ทำลายป่า
ทุกคนใช้ป่า
ใช่ไม่ใช่เฉพาะตำบลนามะเฟืองตำบลอื่นเขาก็มาตัดมาทำลายตอนที่มาทำเขื่อนก็เลยเห็นความสำคัญก็เลยตั้งกรรมการขึ้นมาปี27ครับ2527 นะครับที่
ครับ โอ้ จากเหตุการณ์ณช่วงเวลานั้นครับสมาชิกกลุ่มใช้แนวทางสันติวิธีขอพื้นที่คืนมาได้ใช้ความเห็นอกเห็นใจกันช่วยลดความขัดแย้งสร้างเป็นแนวร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วครับนอกจากป่าอันอุดมสมบูรณ์นี้แล้วเราจะพาไปดูประจักษ์พยานอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เราได้เห็นว่าอนุรักษ์ป่าได้น้ำจะเป็นยังไงไปดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้พร้อมกันครับ เกิดการตั้งกลุ่มกันขึ้นได้ยังไงครับคุณพ่อครับ
ครับ มีโครงการของทางอุทยานและไฟป่าของภูเก้าภูพันคำนะครับ
ครับ
มีหนังสือมาหาผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย2แล้วก็ชาวบ้านอีก3 รวมเป็น6คนไปอบรมพออบรมกลับมาก็มาประชาคมชาวบ้านมาตั้งกลุ่มคน
ครับ ตอนนั้นคือเริ่ม6คน
ครับผม
แล้วตอนนี้นี่มีทั้งหมดประมาณกี่คนครับพ่อ
ที่ประมาณ50 ถึง 60นี่นะครับผม
และขยายไปเรื่อยๆ
ขยายออกไปเรื่อยๆ
เห็นบอกว่ากลุ่มก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี
ครับขยายไปเรื่อย
ก็เรียกได้ว่ากว่าที่ป่าจะอุดมสมบูรณ์แบบนี้ก็ต้องใช้เวลา
ใช่
แล้วก็ใช้ความสามัคคีในการรวมกลุ่มกัน
ครับผม
ให้ความรู้ทุกคนเข้าใจจนเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้และสรุปเลยโศกที่ผมสงสัยเนี่ยเมื่อกี้ได้เห็นกันหรือยังครับ
ยังเลยครับยังเดี๋ยวจะพาไปครับพาไปดูยังครับไม่ถึงสุด
ยังไม่ถึงโศกนะครับ เราต้องไปยังไงครับพ่อครับ
ถ้าจะเดินมันก็ไกลต้องนั่งซาเล้งไปครับ
แล้วที่พ่อพาผมเดินเข้าป่าไปเรื่อยนู่นนี่นั่นนี่คือ
โอ้ก็อยากให้ดู ของความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับผม
แม่เราก็นึกว่าจะเดินเข้าป่าไปหาโศกไม่เป็นไรแต่ว่าดีแล้วครับที่เราได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่นี่
ครับ
แต่แน่นอนว่าสิ่งสำคัญคืออยากเห็นอยากรู้จักว่าโศกคืออะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ครับ ครับผม
แล้วอย่างผืนป่าตรงนี้นี่ขนาดเท่าไหร่ครับพ่อครับ
ประมาณ1,097 ไร่
แล้วพอจากแต่ก่อนเนี่ยที่เป็นพื้นราบก็คือในพันกว่าไร่นี้ก็แทบไม่มีต้นไม้เลย
มีต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆต้นเล็กๆไม่มี นี่มันเป็นโศกแบบนี้
อ๋อนี่คือโศกนะ
เนี่ ยมันเป็นโศกแบบนี้
ด้านหลังบริเวณนี้ตรงนี้คือโศก
ครับใช่เรียกโศกครับชาวบ้านครับอีสานเรียกโศก
เป็นภาษาอีสานนะพ่อเนาะ ภาษากลางก็คือ
ทางน้ำครับทางน้ำผ่าน
เข้าใจแล้วครับก็คือทางเดินของน้ำนั่นเอง
ครับทางน้ำผ่าน ครับทางเดินของน้ำ
เวลาที่น้ำจากธรรมชาตินี่คือเกิดขึ้นในตามธรรมชาติถูกไหมครับพ่อ
ใช่ ครับธรรมชาติครับผม
น้ำไหลมาจากภูเขาเอยอะไรเอยก็คือจะไหลผ่านมาทางนี้
ครับมาภูเขามาเขื่อนครับไปทางนี้นะครับ
ไปทางนี้ไปเรื่อยๆ
นี้ลงไป
และความสำคัญของเขาเหรอพ่อ
ก็ความสำคัญที่เห็นน้ำมันไหลผ่านไปไม่มีประโยชน์อะไรก็
ครับ ครับ
ทำคูกั้นกักเก็บไว้เพื่อทำการเกษตรของราษฎรบ้างควายที่เขามาเลี้ยงมาอะไรก็ได้ดื่มได้กินหรือสัตว์ป่าอยู่ในป่าก็ได้ดื่มได้กิน
ครับ ก็คือแน่นอนแหละว่าเวลาที่น้ำไหลลงมาถ้าไม่มีโศกหรือไม่ได้กั้นคูน้ำเขาก็ไหลของเขาไปเรื่อยๆ
ครับเป็นโศกแบบนั้นนะครับ ครับใช่ ไหลผ่าน
มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์
นี่เราก็เลยกั้นไว้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทั้งการเกษตรอุปโภคบริโภครวมถึงสัตว์ป่าต่างๆหรือสัตว์ที่เราเลี้ยงก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้
ใช่ ครับอุปโภคบริโภคใช่ ครับผม ครับ
และพอมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็จะกลายเป็นเหมือนบ่อน้ำอย่างนี้ครับพ่อบอกว่าเป็นกั้นเป็นฝาย้ได้
ครับ เป็น กั นเป็นฝายเลย
เรียกว่าเป็นภูมิปัญญา
ใช่
ตั้งแต่อดีตได้ไหมพ่อ
ครับตั้งแต่อดีตเลยที่เขาปล่อยน้ำออกก็มีนะ
โอ้ใหญ่ๆนี่ก็ถือว่ามาจากโศกเนี่ยเหรอพ่อ
ที่ ครับนี่เราเรียกว่าโศกกิกครับตัวนี้โศกกิก
โศกอะไรนะครับ
โศกกิกตัวนี้โศกกิกครับครับที่ผ่านมาเป็นโศกลึกมันลึกกว่าตัวนี้แล้วเรียกโศกลึก
โศกกิก โหนี่เรียกว่าเป็นเหมือนบ่อน้ำขนาดย่อมๆได้เลยนะพ่อเนาะเหมือนเป็นฝายเป็นเขื่อนขนาดย่อมได้เลย
ครับขนาดย่อม น้ำเขื่อนมันล้นออกจากปากน้ำที่เขื่อนก็เอามาตรงนี้นะครับ
ครับ แต่ก็ต้องบอกนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำโศกแบบนี้
ครับ
ในหน้าแล้ง ไม่มีน้ำใช้นะพ่อเนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีมันจะแห้งเลย
โศกเศร้านะอย่างนั้นนะพ่อ
โศกเศร้าไปเลย
เรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่
ครับ
ที่หล่อเลี้ยงน้ำให้ทุกสิ่งมีชีวิตได้ใช้ประโยชน์กันอย่างแท้จริงเลยครับ ป่าชุมชนบ้านโคกคึมม่วงแห่งนี้เป็นป่าที่มีความหลากหลายทางพันธุ์พืชอาหารและสมุนไพรเป็นอย่างมากคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ 1,365,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวครับมีชุมชนช่วยกันดูแลปกป้องและควบคุมไฟป่าที่มีประสิทธิภาพทำให้ไฟป่าเกิดน้อยลงมากๆสามารถพบไผ่เพกต้นสูงกว่า 2 เมตรเป็นแหล่งเพาะพันธุ์มะค่าแต้และกระเจียวอุสาซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นที่หาได้ยากอีกด้วยครับแล้วอย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยเห็นน้องๆเยอะแยะมากมายเลยกำลังเรียนรู้อะไรกันอยู่เหรอครับ
เรื่องสมุนไพรครับสมุนไพร
สมุนไพรอ๋อ
ครับเรื่องสมุนไพรที่รักษาโรคนี่แหละครับผม
กำลังเรียนรู้เรื่องสมุนไพรกันอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวอย่างที่ถืออยู่นี่คืออะไรเหรอครับ
รากพังคีค่ะ ต้นพังคีค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรครับ
แก้เจ็บท้องค่ะอันนี้
แก้เจ็บท้องแล้วเราจะเอาไปใช้ยังไงครับ
ขยี้ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ดื่ม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสมุนไพรเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายที่
ใช่
มีประโยชน์ต่างๆนานาและสามารถนำมาใช้ได้ น้องอ้อเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมกิจกรรมนี้นานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่ม.1 นู่นค่ะ
ตอนนี้
ม.3 แล้วค่ะ
ก็ประมาณ 2-3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างได้เข้ามาเรียนรู้ในสถานที่จริงได้มาในป่าจริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เราได้เรียนหลายเรื่องเลยค่ะ มันก็เป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองค่ะ เราสามารถไปประยุกต์ในเรื่องอื่นได้ค่ะ
เรามีความรู้สึกไงบ้างที่ได้มามีส่วนหนึ่งในการเรียกว่าอนุรักษ์ดูแลป่าด้วยก็ได้เพราะว่าเห็นบอกว่ามีทั้งการไปทำแนวกันไฟเอ่ยหรือว่าดับไฟจริงเอ่ยที่ขึ้นไปบนภูเขาเลย
ตอนทำมันก็สนุกสนานค่ะ พอทำเสร็จแล้วมันก็เกิดความรู้สึกที่ว่าภาคภูมิใจค่ะว่าป่าตรงนี้ก็อยู่ตั้งแต่ตอนหนูเกิดเลยค่ะ น่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยค่ะ ถ้าได้ช่วยชุมชนมันก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ก็คือเรากลายเป็น
ยังไม่รู้
ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของชุมชนส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำตั้งแต่คุณพ่อสุดใจบอกใช่ไหมครับว่าคุณพ่อเองก็เป็นผู้นำรุ่นที่2แล้วคุณพ่อรู้สึกไงบ้างครับที่เรา
ครับใช่ใช่ ใช่
ปลูกฝังเยาวชนในการดูแลรักษาป่าของเราเอง
ครับก็อยากให้ลูกหลานสืบต่อของพ่อของแม่ตายายไปเรื่อยๆเพราะว่าต่อไปก็พวกพ่อพวกแม่ก็อายุมากขึ้นก็จะไม่มีคนที่มาดูแลสืบต่อ
เพราะจริงๆก็ต้องบอกว่าป่าเนี่ยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นของพวกเราทุกคนเนาะที่ต้องช่วยกันดูแลน้องอ้อครับขอถามอีกคำถามหนึ่งเพราะว่าเห็นพ่อสุดใจบอกว่าน้องอ้อก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่ไป
ใช่ใช่
รับรางวัล ลูกโลกสีเขียวด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ไปถึงจุดนั้นก็เห็นกล้องเต็มไปหมดแล้วค่ะ รู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวเองมากค่ะว่ามีส่วนช่วยใน ชุมชนค่ะ ก็รู้สึกเป็นตัวแทนของเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนค่ะ
อืมตัวแทนโรงเรียนด้วย
แล้วตอนนี้ก็คือกำลังทำแนวกันไฟกันถูกต้องไหมครับพ่อครับ
ใช่ครับ
เราทำกันบ่อยไหมครับพ่อ
ครับก็เดือนละครั้งสองครั้งครับเวลามาเข้าเวรยามก็มีการจัดประชุม
ครับ
แล้วก็ไปดูทำแนวกันไฟต้องเริ่มทำแนวกันไฟก่อนไฟจะเข้านะครับ
ช่วงเดือนไหนที่เราต้องมาเตรียมการแล้วว่าสำคัญมากต้องทำก่อนเลยไม่งั้นเนี่ยไฟป่ามีสิทธิ์เกิด
เสร็จหน้านาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ
มกราเริ่มมกรากุมภาก็เริ่มมาประชุมกันประชาคมชาวบ้านให้รักษาร่วมกันแล้วก็ทีมงานทีมจิตอาสาใครมีจิตอาสาก็ออกมาร่วมกันทำแนวกันไฟแต่ละจุดละจุดที่เราเคยทำไว้นะครับผมต้องทำ
ครับ ครับ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นก็คือมีเอาเครื่องเป่ามาเป่าก่อนแล้วก็มีแม่ๆพ่อๆรวมถึงน้องๆเยาวชนนักเรียนเนี่ยก็มาช่วยกันด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ
มาปัดใบไม้แห้งออกเพราะนี่คือเชื้อเพลิงที่สำคัญมาก
ใช่ ใช่ใช่
ให้เป็นแนวกันไฟบริเวณนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมทำกันด้วยดีกว่า มาช่วยกันนะพ่อครับจริงๆก็ต้องบอกว่าแนวกันไฟเนี่ยมีอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผม
ที่เป็นแนวแบบนี้นะครับที่เป็นแนวทางเดินตรงนี้นะครับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยทำกันไว้แต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีใบไม้แห้ง
ที่เป็นแนว ครับ ครับ
ที่หล่นจากต้นไม้นี่แหละ
ใช่
ลงมาแล้วตัวใบไม้แห้งนี่คือตัวอันตรายเลย
ตัวเชื้อเพลิง
ที่มีโอกาสเป็นเชื้อเพลิงและติดไฟง่ายถูกไหมครับ
ครับเป็นเชื้อเพลิงครับครับ
เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมพ่อที่ไฟป่าที่เกิดขึ้น
ถ้าไฟป่ามันก็ส่วนมากก็จะลงมาจากเขาไม่ใช่ฝั่งนี้นะมันมาแต่ตรงข้ามมาจากหลังเขามันจะไหม้
แล้วคือลามลงมา
ใช่มันไหม้ตามหลังเขาแล้วก็ตกลงมาหน้าผา
ครับ
เห็นแล้วก็ขึ้นไปดับ
อ๋อเราก็คือต้องขึ้นไปดับตั้งแต่ข้างบนเลย
ไฟก่อน ใช่ใช่ไม่
แต่ว่าแนวกันไฟนี่ก็มีสิทธิ์ช่วยด้วย
ได้ถ้าไม่ทำแนวกันไฟมันก็จะลามไปโดยอิสระเลยไม่
ไม่หวังดีนี่เกิดจากอะไรบ้างพ่อแบบหาของป่าอย่างนี้เหรอ
แบบใช่ใช่แบบคนหาของป่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าอยู่มา10
ครับ
กว่าปี20 ปีว่ารักษาแนวกันไฟได้ดี
เราก็ปลูกฝังเนาะให้ความรู้กับชุมชนให้กับชาวบ้านด้วยว่าการหาของป่าอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือหาแต่พอดีพอใช้
ใช่ปลูกฝัง ครับใช่ ครับ
แล้วก็ไม่จุดไฟเผา
ไม่ใช่ ครับ
แม่เขียนนี่เนาะ อันนี้เนาะแม่เนาะ
<chuckles>
เขียนนี่ออกเนาะหินต้องออกไหมแม่หินต้องเอาออกด้วยไหม
ครับ
อ๋อไม่ได้เนาะ
<laughs>
โอเคครับคุณพ่อสุดใจครับ นี่ก็คือการทำแนวกันไฟ
ครับผม
ที่คนในชุมชนแทบทุกคนมามีส่วนร่วมกัน
ใช่ครับ
แต่คุณพ่อบอกว่านอกเหนือจากแนวกันไฟแล้วก็ต้องมีทีมลาดตระเวน
ใช่ครับ
ที่มาคอยดูแล้วก็คอยสอดส่อง
ดูแล ใช่
เห็นใช่ทีมด้านนอกไหมครับที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่
ครับ
พาไปดูได้ไหมครับ
ไป ได้ครับผม
ไปครับเผื่อวันนี้จะได้ลาดตระเวนด้วยไป
อันนี้ที่จุดเราอยู่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวเราสิลาดตระเวนไปตามริมน้ำ
ครับ
ก่อนเพราะว่าคนที่บ่เป็นตาไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่ามันบ่เป็นคนบ้านเราย้านเขามาเฮ็ดบ่ดีมีร้ายเราก็สิลาดตระเวนไปตามตีนเขาตีนน้ำไปแล้วก็เราจั่งวกขึ้นไปที่หม้องป่าที่ทำแนวกันไฟไว้
คือพ่อบอกว่ามีเจอมีสายลับบอกมาว่ามี
เข้าใจเนาะ
เหมือนคนแปลกหน้าเข้ามาบริเวณนี้ใส่เสื้อสีอะไรนะพ่อน้ำเงินใช่ไหมกากีไหมพี่ตู่คนขับรถตู้คนขับรถตู้
ครับผม ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
ทีมงานนี่แหละ และนี่นะครับก็คือทีมลาดตระเวนของบ้านนามะเฟืองนั่นเอง
ใช่ครับ
ปกติแล้วเราลาดตระเวนบ่อยไหมครับคุณพ่อครับ
ถ้าเวลาหน้าไฟก็จะลาดตระเวนทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะครับ
ครับผมเวลาตอนเช้าช่วงเช้าก็ประมาณ4 โมง
ครับ
4 โมงไปถึงเที่ยงพักเที่ยงแล้วก็ประมาณบ่าย 2ก็ออกก็ตรวจสอบบางทีมีคน มาขโมยจุดป่า พอเราไปพบไปเจอก็ตักเตือนเขาแต่ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยมีเพราะว่าพ่อเอาทีมที่มีเบาะแสว่าเขาจุดเป็นคนจุดป่า
ครับ
ก็มาเป็นทีมงาน
ก็คือ
รักษาด้วยกัน
ตอนแรกคือตักเตือนก่อน
ใช่
แล้วก็ให้ความรู้
ใช่
แนะนำว่าไม่ควรทำประโยชน์ของป่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ ครับ
แล้วก็นำมาร่วมทีมกับเรา
ครับ
เพื่อลาดตระเวน
เราจะได้มารักษาป่าด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่คือดีมากๆเลยแล้ววันนี้จะไปตรงไหนครับพ่อครับ
ก็จะไปตามริมน้ำริมเขื่อนนี่นะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนที่ทำแนวกันไฟไว้
ครับ อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะขออนุญาตเป็นหนึ่งในผู้ร่วมทีมไปลาดตระเวนกันอ้าวขอเสียงหน่อยครับทีมลาดตระเวนครับ
เฮ้
โอ้โหอย่างนี้คนทำผิดน่าจะ ขออีกที1 2เอ้ย1 2เอ้ย1 2ไป โอ้บริเวณนี้นี่ต้องบอกว่านี่คืออ่างเก็บน้ำเหรอพ่อ
ใช่ครับอ่างเก็บน้ำที่แรกเป็นอ่างพอมีน้ำมาเพิ่มขึ้นเขาเลยเปลี่ยนเป็นเขื่อน
เป็นเขื่อนแล้วเนาะ
ครับเป็นเขื่อน
คือน้ำมาจากไหนครับพ่อ
น้ำลงจากเขาครับมันเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ไม่มีสารเคมี
ที่มีน้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดแบบนี้ได้ก็เพราะว่าข้างบนภูเขาต้องอุดมสมบูรณ์มากนะพ่อเนาะ
ครับใช่ ใช่ ใช่ครับผมมา
พอเรามองตรงนี้ไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเขียวขจีมากครับเห็นแล้วก็สดชื่นนะพ่อเนาะ
ครับมีท่อต่อจากเขื่อนลงไปใช้เป็นน้ำประปาอุปโภคบริโภคที่เทศบาลนามะเฟืองของตำบลนามะเฟืองนะครับ
อ๋อ โอ
ที่ปัจ้จุบันนี้แหละครับ
อันนี้เห็ดผึ้งนี่
อันนี้เห็ดตายเบี้ย
กินได้ อันนี้กินไม่ได้ นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งนั่นจุ่มหนึ่ง
มันเป็นยาเย็นนี่เฮาสิลวกลวกแล้วเฮามาเอาใส่หอมใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกผงนี่แซ่บ
โหคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่คือตัวอย่างของความอุดมสมบูรณ์พืชที่ขึ้นตามฤดูกาลใช่ไหมพ่ออันนี้
ใช่ครับ
เห็ดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยแล้วแม่ๆนี่คือกำลังมาเก็บเห็ดกันอยู่
ใช่ผม หาเจ็บครับหาเจ็บครับเก็บเห็ด
ก็คือนำไปทำเป็นอาหารรับประทานกันนี่คือของที่ป่ามอบให้กับเราด้วยเราสามารถเก็บได้เยอะขนาดไหนครับพ่อ
ใช่ กรรมการเขามีกำหนดไม่ให้เก็บเยอะเพราะว่าปล่อยให้มันเป็นเชื้อใช่
ครับ อย่างนี้ครับ อ๋อสปอร์เขาเนาะมันจะ
ใช่ใช่เป็นเชื้อเขาอีกปีต่อไปใช่ครับ
เพื่อให้เกิดเห็ดขึ้นมาอีก เดี๋ยวไปดูแม่ๆกันหน่อยดีกว่าว่า
ครับผม
แม่ๆเขาเก็บเห็ดอะไรกันได้ขนาดไหนนะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแม่เต็มเลย
จ้า
แม่เก็บเห็ดอะไรได้บ้างครับนี่
นี่มีเห็ดหน้าขาว
ครับ
อืม
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเพก
เขาเรียกว่าใช่ไหมเอิ้น
เขาเรียกว่าเห็ดเพกโอ้แม่ก็ลืมแปล
เอิ้นเขาเรียกว่า ครับ
อันนี้เห็ดผึ้งเขาจ้านี่
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ครับ
จ้า
แล้วไปทำอะไรครับแม่เห็ดพวกนี้
เอาไปแกงจ้า
แกง
แกงก็ได้นึ่งก็ได้
ครับ
เดี๋ยวจะแกงให้กิน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วยเก็บเพิ่มอีกเพราะว่านี้เรามากันเยอะมากหลายคนมากโอ้นี่ไงขาวๆนี่ไง
จ้า นี่เห็ดไข่
เห็ดไข่อ้าวเห็ดไข่อะแม่
นี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งก็มีอีกเนี่ยอันนี้เห็ดกอแดง
เห็ดไข่นะแม่เห็ดไข่นะ
จ้าเห็ดไข่
เห็ดไข่ล่ะ
เห็ด ชื่อของเห็ด
อ๋อ
เขาเรียกเห็ด
นึกว่าแม่ยื่นไหมผมมาถามว่าเห็ดไข่ผมก็จะรู้ว่าแม่เหรอไม่รู้เหมือนกัน
ตัก เขาเรียกว่าเห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้
จ้ามันจะหอม
เฮ้ยจริงด้วย
เวลาเราเอาไปย่างไฟมันจะหอม
หอมเลย โอ้ไปย่างนะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้เก็บได้ไหมครับ
ครับได้ครับผม
นี่เก็บได้นะสามารถเก็บได้เลยนะพ่อเนาะ
แต่ที่เป็นครับ เป็นดอกที่บานๆนะครับที่ดอกมันแก่ต้องให้มันเป็นเชื้อเห็ดปีต่อไป
ครับ อย่างนี้คือใครเข้ามาก็สามารถเก็บได้เลยไหมพ่อ
เพิ่มอีก เก็บกรรมการทางกรรมการป่าก็มีกำหนดไม่ให้เก็บให้เยอะไปให้เก็บได้
ครับ ประมาณนี้ได้เอาไป
ครับก็ถ้าเยอะก็ให้ขายได้เล็กน้อยไม่ให้เก็บเยอะครับครับผม
ง่ายๆคือพอเพียงนี่แหละ
ครับพอเพียง
เก็บให้พอดี
ครับพอดี
นี่ก็เป็นกฎของป่าที่นี่เนาะเดี๋ยวเก็บไปแล้วก็นี่ไปให้แม่ๆ
ของป่า ครับ
เขาทำอาหารกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอเคไปครับพ่อ
นะครับ
ขออนุญาตบุกครัวหน่อยครับแม่ครับทำอะไรอยู่จ๊ะ
แกงเห็ดจ้า
แกงเห็ดที่เมื่อกี้เก็บได้ โอ้คืออย่างนี้ครับทุกคนครับก็แม่เขาบอกนะว่าเวลาที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน แม่ก็จะเป็นฝ่ายเสบียงนี่เหรอ นี่ตำส้มตำกันอยู่นะครับมีแกงเห็ดด้วยเมื่อกี้ก็มีหน่อไม้ที่เขาเก็บมาได้เป็นผักตามฤดูกาลเหมือนกันนะครับมีไก่ย่างด้วย สุดท้ายครับพ่อเราก็จะมานั่งรับประทานอาหารกันแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ครับผม
เป็นเหมือนกิจกรรมสุดท้ายของวันนะพ่อเนาะเป็นยังไงบ้างครับพ่อตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณพ่อได้เป็นเรียกว่าเป็นผู้นำรุ่นที่2
ครับ ครับผม
ในการทำกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมรักษาป่าแล้วกันคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่มีจิตอาสาทุกท่านที่มาร่วมกันแต่ก่อนมันเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์เป็นป่าโล่งเกือบโล่งหมด
ครับ
พอมีต้นไม้มาเยอะเพราะว่ามารักษาอยู่10กว่าปี20ปีก็มีต้นไม้ขึ้นมาปลูกเสริมบ้างวันแม่เนี่ยก็จะให้ชาวบ้านมาร่วมปลูกด้วยหัวหน้าส่วนราชการของอบต.เทศบาลสมาชิกนายกอะไรมาปลูก
รวมไปถึงมีกฎด้วยว่าเดือนสิงหานี่คือห้ามเก็บของป่า
ครับ ครับมีกฎ ครับห้ามเก็บหน่อไม้ห้ามเก็บของป่าเพราะจะเป็นการปิดป่า
ครับ
ไม่ให้ผ่านเพราะว่า
แต่มาปลูกเพิ่ม
ครับมาปลูกเพิ่มเสริมครับผม
มาเสริมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเพื่อให้ป่าเนี่ยเจริญเติบโตต่อไปและแน่นอนว่าสิ่งที่คุณพ่อทำมาโดยตลอดทั้งตัวคุณพ่อเองแล้วก็พี่ๆทุกคนรวมไปถึงคนในชุมชนทำเนี่ยก็ได้รับรางวัลด้วย
ครับ ครับผม
ที่เราบอกไปคือลูกโลกสีเขียว
ใช่ครับ
นานเนี่ยครับที่ได้รางวัลนี้มา
ที่ได้รับเมื่อวันที่25ครับ25มิถุนา
ที่ผ่านมานี่เลยเป็นประเภทอะไรครับคุณพ่อครับ
ครับ ครับ ครับเป็นประเภทชุมชนครับเป็นรางวัลครั้งที่23นะครับภาคภูมิใจครับผมตื้นตันใจเลยดีใจมากทีมงานก็ดีใจนะครับผม
เหมือนว่าเราสิ่งที่เราทำไม่สูญเปล่า
ครับผม
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นกำไรเนาะสำหรับรางวัลใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
ในอนาคตคุณพ่อวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เคยประชุมกับทีมงานว่าอยากให้เป็นจุดท่องเที่ยวของเป็นจุดหนึ่งของอำเภอเมืองหนองบัวลำภู
การท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ
ครับ
แนวแคมปิ้งแนวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
สุดท้ายครับคุณพ่อ สิ่งที่เราทำมาเรียกว่าทั้งชีวิตก็ว่าได้ ในการดูแลผืนป่า ในการที่ส่งต่อกัน รุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆนำประสบการณ์ที่เรามีส่งต่อไปให้เยาวชน ลึกๆแล้วคำว่าพอดีของพ่อมีความหมายยังไงบ้างครับ
มันไม่พอดีตลอดเพราะว่าพ่ออยากทำไปเรื่อยๆก็อยากให้ลูกหลานมาสืบสานต่อกับพ่อพ่อก็จะดูแลเป็นที่ปรึกษาไปให้ลูกหลานสืบทอดกันไปเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นนะครับผมในความรู้สึกของผมก็อยากให้มีทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนะครับให้มีอากาศบริสุทธิ์
ท้ายที่สุดแล้วผมว่าป่าไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งละ
ใช่ใช่
เป็นของพวกเราทุกคน
ครับเป็นของ
ตรงนี้คุณพ่อก็ทำสำเร็จแล้ว ก็อยากจะส่งต่อ
ใช่
ไปให้กับคนในชุมชนใกล้เคียง
ใช่
รวมไปถึงจังหวัดต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ครับ
รวมถึงในประเทศไทยนี่แหละ
ใช่
ให้ทุกคนได้ช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันรักษา วันนี้เห็นแล้วจริง ๆ ว่ามีประโยชน์ และสิ่งที่เราทำให้กับธรรมชาติ เขาส่งต่อกลับมาให้เราจริง ๆ สุดยอดเลยครับคุณพ่อครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากๆเลย
ครับผมครับ
แล้วก็ขอบคุณทุก ๆ คนด้วยที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้
ครับผม
แล้วก็มาให้แรงบันดาลใจดีๆ กับเราในวันนี้ครับอ่ะ ถึงเวลาแล้วเนาะพ่อเนาะกินข้าวเนาะโอ้เสียงดังเลยนี่เสียงดังเลย เชิญครับมาเรามารับประทานอาหารร่วมกันครับวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ การรวมกลุ่มของราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าโคกคึมม่วง เป็นพลังบริสุทธิ์ที่เกิดจากความสามัคคี ร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันเป็นจิตอาสา มีระบบบริหารจัดการที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อีกทั้งยังสามารถขยายเครือข่าย ต่อยอดความร่วมมือได้อย่างน่ายกย่องครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมมองผู้คนที่อยู่ที่นี่ มักมีแต่รอยยิ้มของคนที่มีความสุขที่แสดงออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ หัวใจที่มีความภาคภูมิใจในพื้นที่ พื้นถิ่น และวิถีชีวิตของตัวเอง ความพอใจที่เป็นความพอดีสำหรับทุกคนในชุมชนบ้านโคกคึมม่วง คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้กับกลุ่มคนหรือบุคคลผู้ทำงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเครือข่ายลูกโลกสีเขียวแบบนี้ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ได้ที่ Facebook Page สถาบันลูกโลกสีเขียวสำหรับวันนี้รายการพอดีหมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับความพอดีครั้งต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ มาถึงคำถามช่วงท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ ถามว่าป่าชุมชนโคกคึมม่วง ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทอะไร และครั้งที่เท่าไหร่ครับ 1. ประเภทชุมชนครั้งที่ 23 2. ประเภทกลุ่มชุมชนครั้งที่ 22 สามารถร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่ Facebook รายการพอดี เพียง 2 ท่านที่ตอบถูก พร้อมให้เหตุผลว่าชอบช่วงไหนของรายการที่สุดคำตอบได้โดนใจทีมงาน รอรับเสื้อแบบนี้ได้เลยครับ หน้าฝนนี่เก็บเห็ด
จ้าหน้าฝนเก็บเห็ดหน้าแล้งเราก็เก็บผักหวาน
หน้า ครับ
เก็บไข่มดแดง
แล้วน่ารักเหรอแม่
น่ารักก็ นี่แหละ น่ารัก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 
นี่โห ชงหวานๆเลย